กลางสนามบินสุวรรณภูมิ พระสงฆ์รูปหนึ่งกำลังสวดมนต์แล้วจู่ๆชุดดำก็เข้าชาร์จ ภาพที่ผู้โดยสารหลายร้อยคนต้องหยุดหายใจอะไรซ่อนอยู่ใต้จีวร และทำไมการจับกุมนี้ถึงเกิดขึ้นที่ศาลพระภูมิ ที่ศาลพระภูมิสนามบินกรุงเทพ พระภิกษุถูกจับกุมอย่างกระทันหัน ผู้โดยสารนิ่งอึ้งด้วยความไม่เชื่อ แสงไฟนีออนของสนามบินสุวรรณภูมิสาดส่องลงมาบนศาลพระภูมิ กลิ่นดอกไม้และกำยานอบอวลไปทั่วบริเวณที่พลุกพล่าน พระภิกษุรูปหนึ่งในจีวรสีส้มเข้มกำลังยืนสวดมนต์อย่างสงบ ท่านหลับตาลง เสียงพึมพำของบทสวดนั้นแผ่วเบาและสม่ำเสมอ ผู้คนเดินทางผ่านไปมาไม่ขาดสาย เสียงกระเป๋าล้อลากดังครืดคราดบนพื้นหินอ่อน ทันใดนั้น รถตู้สีเข้มคันหนึ่งก็แล่นเข้ามาจอดใกล้ๆอย่างรวดเร็ว ประตูรถเปิดออกอย่างแรง เจ้าหน้าที่ชุดดำ3คนก้าวลงมาด้วยความเร่งรีบ พวกเขาเดินตรงไปยังพระภิกษุรูปนั้นอย่างไม่ลังเล บรรยากาศที่เคยผ่อนคลายก็ตึงเครียดขึ้นมาทันที พระภิกษุลืมตาขึ้น แววตาของท่านแสดงความประหลาดใจเล็กน้อย เจ้าหน้าที่นายหนึ่งยื่นมือออกไปแตะแขนท่านเบาๆ การกระทำนั้นดูสุภาพแต่แฝงด้วยความเด็ดขาด เสียงบทสวดมนต์เงียบหายไปในอากาศ ผู้โดยสารจำนวนมากที่กำลังเดินผ่านไปมาหยุดชะงัก พวกเขาหันมองภาพที่ไม่คาดคิดนี้ด้วยสีหน้าตกตะลึง หญิงชราคนหนึ่งทำสร้อยลูกประคำหลุดมือ มันกลิ้งไปบนพื้นอย่างช้าๆ เสียงล้อกระเป๋าเดินทางที่เคยดังครืดคราดก็หยุดลงพร้อมเพรียงกัน ทุกคนนิ่งงัน ดวงตาหลายคู่เบิกกว้างด้วยความไม่เข้าใจ ความเงียบเข้าปกคลุมศาลพระภูมิอย่างหนักอึ้ง เจ้าหน้าที่คนนั้นเริ่มพูดอะไรบางอย่างกับพระภิกษุด้วยน้ำเสียงต่ำ แต่ไม่มีใครได้ยินถ้อยคำเหล่านั้นอย่างชัดเจน พระภิกษุไม่ขัดขืน ท่านเพียงแต่พยักหน้าอย่างช้าๆ ร่างกายที่เคยสงบนิ่งดูเหมือนจะอ่อนแรงลงเล็กน้อย เจ้าหน้าที่อีก2คนยืนขนาบข้างท่านอย่างระมัดระวัง พวกเขาไม่ได้ใส่กุญแจมือ แต่การเคลื่อนไหวทุกอย่างบ่งบอกถึงการควบคุมอย่างสมบูรณ์ พระภิกษุเริ่มเดินตามพวกเขาไปทางรถตู้ จีวรสีส้มปลิวไหวเล็กน้อยเมื่อท่านก้าวเดิน ผู้คนที่เฝ้ามองต่างส่งเสียงกระซิบกระซาบด้วยความสับสน เกิดอะไรขึ้น พระอาจารย์ทำอะไรผิด คำถามเหล่านี้ลอยอยู่ในอากาศ ไม่มีใครมีคำตอบ ขณะที่พระภิกษุเดินผ่านฝูงชน สายตาของท่านเหลือบไปเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เธอกำลังกอดตุ๊กตาหมีแน่น ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัว พระภิกษุส่งรอยยิ้มที่อ่อนโยนที่สุดให้แก่เด็กคนนั้น เป็นรอยยิ้มที่สงบอย่างน่าประหลาดใจ แต่ในรอยยิ้มนั้นมีความเศร้าที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่ เมื่อท่านก้าวขึ้นไปบนรถตู้ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งปิดประตูรถอย่างนุ่มนวลแต่แน่นหนา เสียง แกรกของการล็อกประตูเหมือนระเบิดในความเงียบ รถตู้สีเข้มออกตัวไปอย่างรวดเร็ว มันหายลับไปในความวุ่นวายของสนามบิน ผู้โดยสารยังคงยืนนิ่งอยู่ที่เดิม บางคนเริ่มกระพริบตาทีๆเหมือนกำลังตื่นจากฝัน กลิ่นกำยานยังคงอบอวล แต่ความรู้สึกสงบได้หายไปอย่างสิ้นเชิง สิ่งที่เหลืออยู่คือความสับสนและความหวาดระแวง ทุกคนต่างมองหน้ากัน ไม่มีใครกล้าพูดออกมาดังๆ พวกเขาสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่ผิดปกติอย่างรุนแรง ความไม่แน่นอนที่แขวนอยู่เหนือน่านฟ้าของประเทศไทย ชายคนหนึ่งถือตั๋วเครื่องบินในมือ เขาเหงื่อออกที่ฝ่ามืออย่างเย็นเฉียบ เขาก้มมองตั๋ว และเงยหน้ามองไปยังที่ว่างเปล่าที่รถตู้จอดอยู่ ความรู้สึกไม่สบายใจเริ่มคืบคลานเข้าสู่จิตใจของทุกคน เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นกำลังบีบหัวใจพวกเขาช้าๆ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเกินไป และมันก็น่าตกใจเกินกว่าจะเข้าใจได้ มันทิ้งร่องรอยแห่งความหวาดหวั่นไว้ในหัวใจของพยานทุกคนที่ศาลพระภูมิสนามบินกรุงเทพในคืนนั้น ใบหน้าของผู้โดยสารที่ยืนดูเหตุการณ์ยังคงว่างเปล่า ความรู้สึกประหลาดที่เกาะกินนั้นหนาหนักราวกับอากาศที่กดดัน พวกเขาไม่ได้รู้สึกเสียใจ แต่กลับรู้สึกถึงความว่างเปล่าที่มาแทนที่ความศรัทธา ความศรัทธาที่พวกเขาเคยมีต่อผ้ากาสาวพัส หลายคนมาที่ศาลพระภูมิแห่งนี้เพื่อขอพรให้เดินทางปลอดภัย เพื่อลดความกระวนกระวายใจก่อนขึ้นเครื่องบิน แต่บัดนี้ สัญลักษณ์แห่งความสงบนั้นถูกนำตัวออกไปอย่างเงียบๆต่อหน้าต่อตาพวกเขา เสียงกระซิบที่เบาบางเริ่มกลายเป็นเสียงพูดคุยที่ดังขึ้นเรื่อยๆ มันคือการผสมผสานของความสับสน ความโกรธเล็กน้อย และความรู้สึกถูกหักหลังอย่างไม่คาดคิด ชายหนุ่มคนหนึ่งพยายามถ่ายรูปเหตุการณ์เมื่อครู่ด้วยโทรศัพท์มือถือ แต่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของสนามบินก็เข้ามาทันที พวกเขาขอให้เขาลบภาพนั้นออกอย่างสุภาพแต่หนักแน่น การกระทำนี้ยิ่งเพิ่มความรู้สึกไม่ชอบมาพากล ราวกับว่ามีความจริงที่กำลังถูกซ่อนเร้น มีอะไรอยู่เบื้องหลังจีวรสีส้มผืนนั้น พนักงานทำความสะอาดผู้มองเห็น ป้าสมศรี พนักงานทำความสะอาดผู้ทำงานกะดึกที่สนามบินแห่งนี้มากกว่า10 ปี กำลังยืนพิงไม้ถูพื้นอยู่ไม่ไกลนัก เธอมองเห็นทุกอย่างตั้งแต่ต้นจนจบ เธอไม่ใช่คนแรกที่เห็นรถตู้สีดำคันนั้น เธอรู้ว่ารถตู้เหล่านั้นมักจะมาในเวลานี้ แต่ไม่ใช่เพื่อสิ่งนี้ เธอจำรอยยิ้มของพระภิกษุรูปนั้นได้ เป็นรอยยิ้มที่ไม่ได้มาจากความสุข แต่มาจากความเข้าใจในบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่า มันคือรอยยิ้มของการยอมรับชะตากรรม เธอก้มลงเก็บสร้อยลูกประคำของหญิงชราคนนั้นที่กลิ้งอยู่บนพื้น มันเป็นลูกปัดไม้เก่าๆที่เต็มไปด้วยรอยนิ้วมือ เย็นชืดเมื่อสัมผัสกับผิวหนังของเธอ ป้าสมศรีเดินเข้าไปหาหญิงชราคนนั้นอย่างช้าๆ ดวงตาของหญิงชราเบิกโพลงและสั่นเทา มันเป็นฝันร้ายใช่ไหมลูก เธอถามด้วยเสียงแหบพร่า ป้าสมศรีส่ายหน้าช้าๆ เธอยื่นลูกประคำคืนให้ แล้วกระซิบเบาๆ บุญบาปมันมองไม่เห็นด้วยตาหรอกค่ะคุณป้า มันอยู่ในกระเป๋าของคนที่หิ้วมันไป คำพูดนั้นเรียบง่ายแต่ทรงพลัง มันเจาะลึกเข้าไปในความเงียบที่ปกคลุมอยู่ ความไม่มั่นคงที่แทรกซึม ผู้คนเริ่มสลายตัวไปอย่างช้าๆ แต่ไม่ใช่ด้วยความสบายใจ พวกเขาเดินไปยังประตูทางออก ไปยังเคาน์เตอร์เช็คอิน ไปยังด่านตรวจคนเข้าเมือง แต่ละก้าวที่เดินไปนั้นรู้สึกเหมือนหนักอึ้งกว่าเดิม ความสงสัยได้หว่านเมล็ดลงไปในจิตใจของพวกเขาแล้ว ห้องโถงผู้โดยสารขาออกที่เคยดูโอ่อ่าและน่าตื่นตาตื่นใจ บัดนี้กลับดูเย็นชาและห่างเหิน แสงไฟนีออนที่สว่างจ้าดูเหมือนจะเปิดเผยความจริงที่น่ากลัวบางอย่าง ไม่ใช่เรื่องของพระภิกษุรูปเดียว แต่เป็นเรื่องของความเปราะบางของสัญลักษณ์ และความง่ายดายที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์สามารถถูกนำออกไปได้ ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตาม นักธุรกิจชาวต่างชาติคนหนึ่งที่เดิมทีกำลังอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ ค่อยๆพับมันลง เขามองไปยังศาลพระภูมิที่ว่างเปล่า แล้วหันไปหาเพื่อนร่วมงานชาวไทยของเขา เกิดอะไรขึ้นกับพระรูปนั้น เขาถามด้วยน้ำเสียงกังวล เพื่อนร่วมงานชาวไทยคนนั้นส่ายหน้า สีหน้าของเขาดูหมองคล้ำและผิดหวัง ผมไม่รู้ครับ แต่ทุกครั้งที่เกิดเรื่องแบบนี้ มันเหมือนกับว่าเสาหลักบางอย่างได้พังทลายลงไป เขาพูดเบาๆ แล้วเงยหน้ามองเพดานที่สูงลิบลิ่วของสนามบิน ร่องรอยที่ถูกทิ้งไว้ ที่แท่นบูชา ธูปดอกสุดท้ายกำลังมอดไม่ลง ควันจางๆลอยขึ้นไปในอากาศ กลิ่นหอมของกำยานอ่อนลงอย่างรวดเร็ว เหลือเพียงกลิ่นอับของหินอ่อนและน้ำยาทำความสะอาดที่ป้าสมศรีทิ้งไว้ บนพื้นหินอ่อนที่เย็นเฉียบ มีรอยเท้าเปียกๆ 2-3 รอยที่ยังไม่แห้งสนิท มันคือรอยเท้าของเจ้าหน้าที่ชุดดำที่เพิ่งเดินจากไป เป็นหลักฐานเดียวที่หลงเหลืออยู่ของเหตุการณ์อันน่าตกใจ ผู้โดยสารเริ่มกลับไปสนใจการเดินทางของตัวเอง แต่การกระทำของพวกเขานั้นไม่เหมือนเดิม พวกเขามองไปยังรูปปั้นเทพต่างๆในสนามบินด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป มีคำถามที่ไม่ได้รับการตอบ มีความไม่ไว้วางใจที่ก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆมันเป็นค่ำคืนที่สนามบินสุวรรณภูมิ ที่ซึ่งความหวังในการเดินทางถูกบดบังด้วยความจริงที่โหดร้าย ความจริงที่ว่า แม้แต่ในสถานที่ที่เต็มไปด้วยผู้คนและแสงสว่างจ้า ความมืดมิดก็สามารถเข้ามาโอบล้อมและนำพาสัญลักษณ์แห่งความศรัทธาออกไปได้อย่างง่ายดาย ทิ้งไว้เพียงความเยือกเย็นและความสงสัยที่ไม่สิ้นสุด ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป แต่ทุกคนรู้สึกได้ว่าการเดินทางครั้งนี้ จะไม่ได้มีแค่จุดหมายปลายทางทางกายภาพเท่านั้น มันเป็นการเดินทางภายในที่เต็มไปด้วยคำถามที่ไม่สบายใจ สนามบินที่เปรียบเสมือนประตูสู่โลก บัดนี้กลับกลายเป็นกระจกที่สะท้อนความสับสนวุ่นวายภายในจิตใจของผู้คน และคำถามที่ดังที่สุดก็คือ ใครคือพระภิกษุรูปนั้นกันแน่ และคำตอบของคำถามนั้นก็เริ่มต้นขึ้นอย่างช้าๆ ไม่ใช่จากประกาศอย่างเป็นทางการของสนามบิน แต่จากกระแสลมที่พัดผ่านจากโลกภายนอก เสียงซุบซิบกระฉ่อนในโลกออนไลน์เริ่มแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว เรื่องราวของพระอาจารย์ศิลา พระภิกษุผู้เปี่ยมด้วยเมตตาและมีชื่อเสียงจากการปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัดที่วัดเล็กๆในต่างจังหวัด แต่ในขณะเดียวกัน ท่านก็เป็นที่รู้จักในฐานะผู้ที่ร่ำรวยอย่างลึกลับ ทรัพย์สินที่มาจากการบริจาคของผู้มีจิตศรัทธา การเชื่อมโยงที่มองไม่เห็น นักข่าวอิสระคนหนึ่งนามว่าเกริกพล กำลังนั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ของเขาในอพาร์ตเมนต์เล็กๆใกล้สนามบิน กาแฟเย็นชืดอยู่ในแก้ว เขาคือคนแรกๆที่ปะติดปะต่อเรื่องราวได้ เกริกพลไม่ใช่คนสนใจเรื่องไสยศาสตร์ แต่เขาสนใจเรื่องการเงินที่ผิดปกติ เขาพบว่าช่วงเวลาที่พระอาจารย์ศิลาถูกนำตัวออกไปนั้น ตรงกับช่วงเวลาที่บริษัทแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศขนาดใหญ่แห่งหนึ่งในกรุงเทพ กำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบบัญชีครั้งสำคัญ บริษัทนี้มีชื่อว่า มงคลก้าวหน้า ซึ่งทำธุรกิจด้านการขนส่งมูลค่ามหาศาล รวมถึงการขนส่งสินค้าที่มีมูลค่าสูงผ่านสนามบินสุวรรณภูมิ เกริกพลรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ ศาลพระภูมิที่สนามบินไม่ใช่แค่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ แต่มันอาจเป็นจุดนัดพบที่ไม่สามารถสังเกตเห็นได้ จุดนัดพบระหว่างโลกแห่งความศรัทธากับโลกแห่งการฟอกเงิน พยานที่ไม่คาดฝัน ป้าสมศรี พนักงานทำความสะอาดที่เพิ่งมอบลูกประคำคืนให้หญิงชรา กลับมาทำงานในวันรุ่งขึ้นด้วยความรู้สึกที่หนักอึ้ง เธอทำความสะอาดบริเวณนั้นอย่างละเอียดถี่ถ้วน แล้วเธอก็พบสิ่งหนึ่ง มันเป็นเหรียญทองแดงเก่าๆ ไม่ใช่เหรียญบาทธรรมดา แต่เป็นเหรียญพระเครื่องรุ่นเก่าที่หายากมาก มันถูกซ่อนไว้ใต้กระถางธูปอย่างไม่ตั้งใจ ด้านหนึ่งสลักเป็นรูปพระภิกษุชราที่สงบเยือกเย็น ป้าสมศรีจำได้ทันทีว่ามันคือพระเครื่องที่พระอาจารย์ศิลาเคยใส่ไว้ในย่ามเสมอ แต่สิ่งที่ทำให้เธอใจเต้นคือ อีกด้านหนึ่งของเหรียญนั้นมีการสลักหมายเลขเล็กๆด้วยมือ เป็นชุดตัวเลขที่ดูเหมือนไม่มีความหมาย ป้าสมศรีที่ไม่รู้หนังสือมากนัก แต่ด้วยสัญชาตญาณบางอย่างทำให้เธอรู้สึกว่านี่คือรหัส เธอเก็บเหรียญนั้นไว้ในกระเป๋าเสื้ออย่างเงียบๆ เธอไม่ไว้ใจใครอีกแล้วในสถานที่แห่งนี้ ปริศนาของหมายเลข เกริกพลเริ่มทำงานหนักขึ้น เขาตามรอยเส้นทางการเงินของบริษัทมงคลก้าวหน้า และพบว่าเงินทุนจำนวนมากของบริษัทนี้ ถูกโอนไปยังบัญชีธนาคารต่างประเทศที่เชื่อมโยงกับวัดพัฒนาบุญ ซึ่งเป็นวัดที่พระอาจารย์ศิลาเป็นเจ้าอาวาส ขณะเดียวกัน เกริกพลได้รับข้อมูลภายในที่ไม่เป็นทางการจากเพื่อนที่ทำงานในสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง พวกเขาบอกว่าก่อนที่พระอาจารย์ศิลาจะถูกนำตัวออกไป มีการเดินทางเข้ามาของบุคคลสำคัญจากต่างประเทศ เป็นทูตพิเศษจากประเทศเพื่อนบ้านที่ร่ำรวย การเดินทางครั้งนี้ถูกเก็บเป็นความลับสุดยอด ข้อมูลการเดินทางของบุคคลนี้คือวันที่และเวลาที่เข้าสู่ประเทศไทย ซึ่งตัวเลขเหล่านั้นมีความคล้ายคลึงกับชุดตัวเลขที่ป้าสมศรีพบ เกริกพลพยายามหาทางติดต่อแหล่งข่าวลึกลับที่เขามี ซึ่งเป็นอดีตเจ้าหน้าที่ผู้รู้ความลับของเครือข่ายนี้ ในที่สุดเขาก็ได้คำตอบ ความจริงที่เยือกเย็น แหล่งข่าวบอกเกริกพลว่า เหรียญนั้นคือกุญแจดิจิทัล ไม่ใช่กุญแจที่เปิดประตูจริง แต่เป็นรหัสสำหรับเปิดตู้นิรภัยเข้ารหัสในระบบคลาวด์ รหัสที่สลักไว้บนเหรียญทองแดงนั้น คือการรวมกันของวันที่เข้าประเทศของทูตพิเศษ และตัวเลขอื่นๆที่ใช้ระบุบัญชีลับในต่างประเทศ พระอาจารย์ศิลาไม่ได้ถูกจับกุมเพราะการฟอกเงินเล็กๆน้อยๆ แต่ท่านเป็นศูนย์กลางของเครือข่ายที่ซับซ้อนและใหญ่โต เครือข่ายที่เกี่ยวข้องกับการนำเงินสกปรกที่มาจากการค้าผิดกฎหมายในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มาซักให้สะอาดภายใต้ฉากหน้าของการทำบุญ สนามบินสุวรรณภูมิและศาลพระภูมิ จึงไม่ใช่แค่ประตูสู่ประเทศไทย แต่เป็นประตูสู่การเงินใต้ดิน การเผชิญหน้าในความมืด คืนนั้น เกริกพลตัดสินใจเดินทางไปยังศาลพระภูมิอีกครั้ง เขาต้องการยืนยันรหัสบางอย่างที่เขาได้มาจากแหล่งข่าว เขาเดินผ่านผู้โดยสารที่ดูเหนื่อยล้าจากการเดินทาง ความรู้สึกที่แตกต่างจากผู้คนเหล่านั้นคือความตื่นเต้นและความหวาดกลัวในเวลาเดียวกัน ขณะที่เขากำลังยืนอยู่หน้าศาล เขาสังเกตเห็นเงาตะคุ่มตุ่มของคนคนหนึ่งกำลังกวาดพื้นอยู่ไม่ไกล คือป้าสมศรี เกริกพลรู้ว่าเขาต้องเสี่ยง เขาเดินเข้าไปหาเธอ คุณป้าครับเขาพูดเสียงเบา ผมทราบเรื่องเหรียญที่คุณป้าเจอมาครับ ป้าสมศรีเงยหน้าขึ้นมามอง ดวงตาของเธอแสดงความประหลาดใจอย่างที่สุด แต่ก็มีความสงบแฝงอยู่ คุณเป็นใครเธอถามกลับ ผมเป็นนักข่าวครับ ผมพยายามตามหาความจริงเบื้องหลังเรื่องของพระอาจารย์ศิลา เกริกพลเล่าเรื่องทั้งหมดให้เธอฟังอย่างรวดเร็ว เรื่องบริษัทมงคลก้าวหน้า เรื่องทูตพิเศษ และเรื่องตู้นิรภัยเข้ารหัส เมื่อป้าสมศรีได้ยินเรื่องรหัส เธอก็ล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าเสื้อ หยิบเหรียญทองแดงนั้นออกมา มันเป็นเหรียญที่เย็นชืดและหนักแน่น ป้าสมศรีมองหน้าเกริกพลอย่างพิจารณา และตัดสินใจบางอย่างอย่างรวดเร็ว เอาไปสิเธอพูด ความจริงมันต้องออกมาจากที่ที่มันถูกซ่อนไว้ ทันใดนั้น แสงไฟนีออนในบริเวณศาลพระภูมิก็กระพริบดับลงเป็นเสี้ยววินาที ความมืดเข้าปกคลุมอย่างฉับพลัน แล้วก็สว่างขึ้นใหม่ทันที แต่ในเสี้ยววินาทีแห่งความมืดนั้น มีเสียงฝีเท้าที่หนักแน่นกำลังเดินเข้ามาใกล้จากด้านหลังของพวกเขา เกริกพลและป้าสมศรีหันไปมองพร้อมกัน ชายร่างใหญ่ในชุดสูทสีเข้มยืนอยู่ตรงนั้น ดวงตาของเขาจ้องตรงมาที่เหรียญทองแดงในมือของเกริกพล รอยยิ้มเย็นชาปรากฏบนใบหน้าของเขา นั่นไม่ใช่ของที่คุณควรเก็บไว้เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบ มันเป็นของทำบุญที่ต้องส่งคืนให้วัด บรรยากาศในศาลพระภูมิกลับมาตึงเครียดอีกครั้ง ความเงียบที่หนักอึ้งกว่าคืนก่อนเข้าปกคลุมบริเวณนั้น มันไม่ใช่ความเงียบของความสับสน แต่เป็นความเงียบของอันตรายที่กำลังคืบคลานเข้ามา ความตึงเครียดแผ่ซ่านไปทั่วบริเวณ เงาของชายชุดสูททอดยาวบิดเบี้ยวบนพื้นหินอ่อน เกริกพลรู้สึกถึงอะดรีนาลีนที่พุ่งพล่านในร่างกาย มือของเขากำเหรียญทองแดงไว้แน่นจนเจ็บ มันไม่ใช่แค่เหรียญ แต่เป็นหลักฐานที่อาจสั่นคลอนเครือข่ายอำนาจมืดทั้งประเทศ ป้าสมศรีไม่ได้แสดงความตกใจ เธอกลับก้าวไปข้างหน้าเล็กน้อย ยืนอยู่ระหว่างเกริกพลกับชายชุดสูท ของทำบุญต้องคืนวัดจริงค่ะ ป้าสมศรีพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆ แต่ถ้าบุญนั้นถูกแปรรูปเป็นเงินบาปมันก็เป็นของกลาง คำพูดนั้นทำให้ชายชุดสูทชะงักไปเล็กน้อย รอยยิ้มเย็นชาของเขาหายไป กลายเป็นความฉุนเฉียวที่แฝงด้วยอันตราย คุณป้าไม่เกี่ยว ชายคนนั้นพูดเสียงต่ำ ส่งเหรียญมาให้ผม เกริกพลรู้ว่าเขาไม่มีทางสู้กับชายร่างใหญ่นี้ได้ด้วยกำลัง เขาตัดสินใจอย่างรวดเร็ว เขาไม่ได้วิ่งหนี แต่เขาพุ่งตัวไปด้านข้างของศาลพระภูมิ มืออีกข้างของเขากดโทรศัพท์มือถือที่เปิดระบบบันทึกเสียงและตำแหน่งไว้ เขารู้ว่าการเปิดเผยคือการป้องกันที่ดีที่สุด เขาไม่จำเป็นต้องเปิดตู้นิรภัยนั้นเอง แค่ต้องให้โลกได้รับรู้ว่ามันมีอยู่ รหัสนี้เป็นของทุกคน เกริกพลตะโกนเสียงดัง หวังว่าจะมีผู้โดยสารคนสุดท้ายที่กำลังจะเดินผ่านได้ยิน ชายชุดสูทพุ่งเข้าใส่เกริกพลอย่างรวดเร็ว แต่ป้าสมศรีใช้ไม้ถูพื้นที่เปียกชุ่มขวางทางไว้ ไม้ถูพื้นกระแทกเข้าที่หน้าแข้งของชายคนนั้นอย่างแรง ทำให้เขาเสียจังหวะไปเพียงเสี้ยววินาที นั่นเพียงพอแล้ว เกริกพลชนเข้ากับแผงกั้นโลหะข้างศาล เขากดส่งไฟล์บันทึกเสียงและตำแหน่งที่อยู่ไปยังอีเมลสำรองของเขา พร้อมแนบภาพถ่ายเหรียญทองแดงที่เขาเคยถ่ายไว้ วินาทีถัดมา เขาก็ถูกกระแทกลงกับพื้นอย่างรุนแรง เหรียญทองแดงหลุดออกจากมือของเขา มันกลิ้งไปอย่างรวดเร็วบนพื้นหินอ่อนที่เงาของมันสะท้อนแสงไฟที่กลับมาดว่างจ้า ชายชุดสูทรีบก้มลงคว้าเหรียญนั้นไว้ ความเงียบก่อนพายุ ชายชุดสูทกำเหรียญไว้ในมือ เขายิ้มอย่างมีชัย แต่ความสำเร็จของเขามาถึงช้าเกินไป วินาทีนั้นเอง เสียงสัญญาณเตือนภัยของสนามบินก็ดังขึ้นอย่างไม่คาดคิด ไม่ใช่สัญญาณเตือนเพลิงไหม้ แต่เป็นเสียงเตือนความปลอดภัยระดับสูงที่ใช้เฉพาะกรณีฉุกเฉินร้ายแรงเท่านั้น ตามมาด้วยเสียงประกาศจากโฆษกสนามบิน เรียนผู้โดยสารทุกท่าน ขณะนี้มีรายงานเหตุการณ์ไม่ปกติบริเวณอาคารผู้โดยสารขาออกกรุณาอยู่ในความสงบและปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ รถยนต์ของตำรวจสนามบินและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหลายคันแล่นเข้ามาในบริเวณนั้นอย่างรวดเร็ว ไม่ได้มาเพราะการบันทึกเสียงของเกริกพล แต่เพราะการโอนเงินฉุกเฉินครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นพร้อมกันจากบัญชีของบริษัทมงคลก้าวหน้า ซึ่งการโอนเงินจำนวนมหาศาลนี้กระตุ้นระบบตรวจสอบการฟอกเงินระดับประเทศโดยอัตโนมัติ เครือข่ายอำนาจมืดที่พยายามนำเงินหนีออกนอกประเทศ กำลังแตกตื่นเพราะการหายตัวไปของพระอาจารย์ศิลาและรหัสลับ จึงได้กระทำการผิดพลาดครั้งสุดท้าย ท่ามกลางความโกลาหลชายชุดสูทเห็นไฟสัญญาณของตำรวจสาดส่องมาทางเขา ใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นสีซีดขาว เขากำเหรียญทองแดงแน่น และวิ่งหนีเข้าไปในฝูงชนที่เริ่มตื่นตระหนก บทสรุปแห่งศรัทธาที่แปรเปลี่ยน เกริกพลและป้าสมศรีนั่งอยู่บนพื้น พวกเขาปลอดภัยแล้ว แต่จิตวิญญาณของพวกเขาไม่ได้เป็นเช่นนั้น ในที่สุดเรื่องราวก็ถูกเปิดเผย เหรียญทองแดงถูกค้นพบในเวลาต่อมาในบริเวณถังขยะใกล้กับทางออกของเจ้าหน้าที่ หลักฐานการฟอกเงินของเครือข่ายที่แอบอ้างความศรัทธาถูกนำมาเปิดโปง เงินบริจาคหลายพันล้านบาทที่ควรนำไปสร้างโรงเรียนและโรงพยาบาล กลับถูกใช้ในการพนันและผลประโยชน์ส่วนตัวของนักการเมืองและพระภิกษุบางรูป พระอาจารย์ศิลาถูกดำเนินคดีอย่างเป็นทางการ ถูกจับกุมในฐานะนักโทษไม่ใช่พระภิกษุ สนามบินสุวรรณภูมิกลับสู่ภาวะปกติในวันรุ่งขึ้น แต่ศาลพระภูมิที่นั่นไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ไม่มีพระภิกษุรูปใดมายืนสวดมนต์อย่างเปิดเผยที่นั่นอีกแล้วในช่วงหลายเดือน ผู้โดยสารยังคงมาขอพร แต่พวกเขาไม่ได้ขอด้วยความศรัทธาที่บริสุทธิ์เหมือนก่อน สายตาที่พวกเขามองไปยังศาลพระภูมิ เต็มไปด้วยความสงสัย ความระมัดระวัง และความเข้าใจที่เจ็บปวด ว่าศรัทธาที่ถูกใช้เป็นฉากบังหน้า สามารถนำมาซึ่งการทรยศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้ ป้าสมศรีกลับมาทำความสะอาดตามปกติ แต่เธอไม่ได้เห็นแค่สิ่งสกปรกบนพื้นอีกแล้ว เธอเห็นรอยเปื้อนของความโลภที่ทิ้งไว้ และในทุกการเช็ดถูของเธอ มันคือการพยายามทำความสะอาดความเชื่อที่แตกสลายของเธอเองสำหรับเกริกพล เขาได้รับชื่อเสียงในฐานะนักข่าวผู้กล้าหาญ แต่ในทุกครั้งที่เขาเดินทางมาที่สนามบินแห่งนี้ เขาจะมองไปยังศาลพระภูมิ และจดจำรอยยิ้มสุดท้ายของพระอาจารย์ศิลา รอยยิ้มที่ไม่ได้มาจากความบริสุทธิ์ แต่มาจากความรู้แจ้งถึงความมืดมิดที่ทุกคนมีอยู่ในใจ และนั่นคือบทเรียนสุดท้ายที่ศาลพระภูมิแห่งสนามบินกรุงเทพได้มอบให้ จงศรัทธาในความจริงอย่าศรัทธาในเพียงสัญลักษณ์